งานพาร์ทไทม์ออนไลน์ได้เงินจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้ขึ้นอยู่กับความขยัน ไม่เสียค่าธรรมเนียม ไม่ต้องอบรม สนใจคลิกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เตรียมเบอร์เสื้อรอไว้ให้เลือก กามาร่าว่าที่กองกลางตัวใหม่แมนยูสี่เบอร์เสื้อเพื่อกามาร่าหลังจากที่ตกเป็นข่าวกับอามาดูฮาดาร่ากองกลางของทีมอาบาริซิกอย่างหนักหน่วงนะครับทำไปทำมาแมนเชสเตอร์เปลี่ยนไปถูกโยงกับบูบก้ากามาร่าแทนที่แล้วนะครับว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญารายแรกในเดือนมกราคมนี้ของราฟ รังนิก รายงานเปิดเผยว่าปีศาจแดงนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญามิดฟิลด์ทีมโอลิมปิกมาร์เซย์และเป็นเพราะว่าพ่อค้าแข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังจะหมดพันธะกับต้นสังกัดหลังจบซีซั่นนี้โดย โอ เอ็ม จึงไม่มีทางเลือกนอกจากขายเขาในช่วงปีใหม่ แลกกับการรับทรัพย์ดีกว่าที่จะไม่ได้เงินเลยแม้แต่แดงเดียว อันที่จริงผู้จัดการทีมชาวเยอรมันก็มีนักเตะในแดนกลางให้เลือกใช้สอยเพียบไปหมดทั้งปอบา บรูโน่ เฟอร์นันด์ส ดานนี่ ฟานเดอร์เบก เฟส สครับแม็กทูเน่และเนวยามาติดแต่เชื่อกันว่าเขาเน้นเสริมทัพในแดนกลางเป็นอันดับแรกอยู่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดอะแอตแลนติกรายงานมาว่ากามาร่าจะย้ายสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแน่นอนในช่วงปีใหม่จึงเป็นเรื่องสมควรอยู่ที่เราจะมองไปถึงโอกาสการเลือกเบอร์เสื้อเทียมของปีศาจแดงของกองกลางชาวเฟรนช์แมนและนี่คือสี่หมายเลขเสื้อของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดที่มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะถูกจับจองโดยว่าที่นักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หมายเลขที่สิบสองกามาร่าถือว่ามีโอกาสเลือกสวมเสื้อตัวนี้ของปีศาจแดงเนื่องมาจากหมายเลขนี้ยังว่างอยู่โดยไม่มีใครจับจองคริส สมอลลิงเป็นนักเตะรายล่าสุดของถิ่นโรงละครแห่งความฝันที่สวมเสื้อหมายเลขนี้ก่อนที่เขาจะย้ายไปหากินในศึกกัลโชเซียอิตาลีกับโรม่าในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า จึงทำให้กามาร่ามีสิทธิ์เลือกสวมเสื้อตัวนี้ได้และก่อนที่เซนเตอร์ฮาล์ฟผิวสีนักเตะที่เคยสวมเสื้อเบอร์นี้ก็ได้แก่เบนฟรอสเตอร์ดาวิดเบลิยองและฟิลเนวิลขณะเดียวกันพอลสโคเองกองกลางชื่อดังก็เคยเลือกใช้หมายเลขนี้มาก่อนในช่วงหนึ่งด้วยดูไปแล้วนะครับกามาร่าอาจจะคิดถึงการเดินตามรอยของพอลสโคได้เช่นเดียวกันหากหวังสร้างชื่อในฐานะกองกลางกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หมายเลขต่อไปคือหมายเลขสิบห้าอันที่จริงครับหมายเลขสิบห้าเป็นเบอร์เสื้อของเอนเดรสเปโรล่าแต่หากปัจจุบันดาวเตะทีมชาติบราซิลย้ายไปเล่นกับสโมสรในบ้านเกิดฟลาเมงโกแบบยืมตัวหลังเลือกสวมเสื้อปีศาจแดงตัวนี้ต่อจากอันนันยานาไซที่ย้ายไปร่วมทีมเรียลโซซิดัดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และด้วยการที่โชว์ฟอร์มได้ดีในลีกเมืองกาแฟประกอบกับการที่ไม่มีตำแหน่งตัวจริงภายในโรงละครแห่งความฝันจึงคาดการณ์กันว่าเปโรล่าน่าจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดอย่างถาวรค่อนข้างแน่นอน นอกจากเปโรล่าแล้วนักเตะปีศาจแดงที่เคยสวมเสื้อเบอร์นี้ลงบู๊ประกอบไปด้วยคาร์ลเบอร์เซนและดาร์บินขณะเดียวกันพอสโคเดวิดเบคแฮมนิกิบัตและเนวานยาวิดิสต่างก็สวมเสื้อเบอร์นี้มาแล้วด้วยมันจึงอาจจะทำให้กามาร่าเลือกหมายเลขนี้ก็เป็นไปได้ หมายเลข ยี่สิบสี่ ดาวดังของแมนยูอย่างเดวิดเบคแฮม พอลสโค เวสบราวน์และดาร์เรนเฟลเชอร์ล้วนแล้วเคยสวมเสื้อหมายเลขนี้มาก่อนและมันก็เป็นอีกหมายเลขที่ว่างอยู่โดยไร้ผู้จับจองหลังจากทิโมธีฟูโซเมนซ่าเป็นพ่อค้าแข้งรายล่าสุดของทีมที่เลือกสวมเสื้อเบอร์นี้ปัจจุบันนะครับตัวของกามาร่าลงเล่นให้กับทีมมาเซย์ในลีกเหมือนหอมโดยกามาร่าเลือกสวมเสื้อหมายเลขสี่แต่คงไม่แปลกใจนักหากเขาเซ็นสัญญากับแมนยูแล้วเลือกที่จะใส่เสื้อเบอร์นี้เหมือนกับดาวดังหลายคนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่เพียงเท่านั้นครับฟิลโจนเซนเตอร์ฮาล์ฟของแมนเชสเตอร์ก็เคยใช้งานเบอร์เสื้อเบอร์นี้มาแล้วหลังย้ายมาจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในปี สองพันสิบเอ็ด หมายเลขต่อไปก็คือหมายเลข สามสิบสองเท่าที่ผ่านมานะครับเสื้อหมายเลขนี้มักจะถูกครอบครองโดยเด็กปั้นของปีศาจแดงมาแล้วหลายต่อหลายรายไม่ว่าจะเป็นแซมจอห์นสโตนซึ่งย้ายไปเฝ้าสอนกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในปี สองพันสิบแปด รวมทั้งยินแฮนเดอร์สัน ทอม ลาเรนซ์และราโนโค แต่ที่สำคัญนะครับคาร์ลอส เตเวสก็น่าเลือดว่าขาวเคยสวมเสื้อตัวนี้ลงล่าตะข่ายให้กับปีศาจแดงมาแล้วเช่นเดียวกันและน่าจะบอกได้ว่านี่คือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยสวมเสื้อหมายเลขนี้ของทีมเลสเตวิล เพราะไม่เพียงแค่หัวหอกอาร์เจนตินาที่ช่วยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยเท่านั้นเขายังได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันแปด นะครับกับทีมปีศาจแดงอีกด้วยฉะนั้นแล้วมันจะน่าสนใจไม่น้อยว่ากามาร่าคิดจะเลือกใช้หมายเลขนี้หรือเปล่านะครับ พลิกโผแข้งใหม่แมนยูรายแรกของรังนิกไม่ใช่ไฮดาร่าพลิกโผไม่ใช่อามาดูอาดาร่าซะแล้วนะครับสื่อดังเปิดเผยรับรังนิกผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์จะได้เป้าหมายแรกมาเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เต็มที่แล้วไม่ใช่กองกลางที่ทีมอาบาเลซิกที่ตกเป็นข่าวด้วยอย่างหนักมาโดยตลอดเดียอังตินะครับรายงานเมื่อวันที่ สิบแปด ว่ากุนซือชาวเยอรมันเจรจากับนักเตะที่เขาต้องการดึงตัวมาร่วมทีมไปแสดงรายแรกได้อย่างคืบหน้าไปมากและยังเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางที่จะต้องการมากที่สุดเนื่องจากมองว่าเป็นจุดอ่อนของทีมอสูรแดงที่สมควรเสริมความแข็งแกร่งโดยเจ้านายใหญ่แห่งทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดมั่นใจว่านักเตะรายนี้แหละสามารถทดแทนปอล ป็อกบาที่จำลาสโมสรหลังจบซีซั่นนี้ได้ พร้อมกันนี้ The Express ยังระบุตรงกันว่ารังนิกต้องการดึงตัวบูบาก้ากามาร่ามิดฟิลด์เลือดหอมของทีมโอลิมปิกมาร์เซย์มาเป็นสมาชิกใหม่รายแรกในยุคของเขาแม้หลายทีมดังในยุโรปทั้งบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกรุมจีบเพราะแค่แข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีแต่ปีศาจแดงมีภาษีที่ดีกว่าที่จะได้ลายเซ็นของเขามากที่สุดเนื่องจากไม่คิดรอดึงตัวแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ โดยมีการเปิดเผยว่ากามาร่าสามารถย้ายออกจากถิ่น โอ เอ็ม ได้แบบไม่มีค่าตัวสโมสรจึงเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาพิจารณาแต่นักเตะปฏิเสธไปแล้วเนื่องจากต้องการย้ายทีม ด้วยเหตุผลนี้แมนเชสเตอร์จึงพร้อมควักกระเป๋าคว้าตัวเขามาร่วมชายคาในทันทีในตลาดหน้าหนาวนี้และเป็นที่ระบุว่ารังนิกจะได้ตัวกามาร่าตั้งแต่วันแรกการเปิดตลาดด้วยเลยนะฮะเนื่องจากสามารถถกกับเป้าหมายได้อย่างคืบหน้าไปมาก ทั้งนี้กามาร่าได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลอีกหนึ่งสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกเอิงและเขาเกือบตกลงย้ายมาค้าแข่งกับเดอะแม็กพายแล้วในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยแต่เปลี่ยนใจขออยู่รับใช้ถิ่นสตาร์ทเวโรมต่อไปนะครับ ก็แน่นอนนะฮะน่าจะปิดดีลกันได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมเพราะว่า ทางด้านของกามาร่าเองได้บอกกับทางโอลิมปิกมาเซยว่าจะต้องการย้ายนะครับแล้วก็สื่อชั้นนำหลายสำนักเลยครับไม่ว่าจะเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือ The Atlantic นะครับและ The Express รายงานเป็นเสียงเดียวกันนะครับฉะนั้นตรงนี้นะฮะการแก้ปัญหาของแมนยูนั่นก็คือกองกลางนะครับที่จะไม่มีปอบาปอบาจะต้องไปแน่นอนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะและแฟนๆเราชอบหรือเปล่าล่ะครับสำหรับกามาร่าคนนี้นะครับโดยนักเตะคนนี้เป็นนักเตะจอมขยันนะครับวิ่งไล่บอลไม่มีหมดนะครับเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับที่แน่ๆเข้ามาแทนปอบบาอย่างแน่นอนนะครับและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับ